เยอะคนเยอะ
และแต่ละบ้านเขาปักธงชาติเยอะมาก
เขามาวังหันห้องเต็มเลยคนไทย
คือมันเหมือนกับแสดงในเรื่องของ อธิปไตยของไทยนะฮะประมาณนั้นเนาะพี่ตั้ม
ครับ นี่แหละเอาเดี๋ยวจอดไปแถวนี้แหละขี่มอเตอร์ไซค์เขาไปเอา วันนี้จะเอา เป็นงานแรกที่ออกมาได้ขี่เข้าไปข้างใน สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ้านกลับแล้วบ่
จอดรถไว้400 เมตรอ่ะ
อู้700
เออ700นี่ใกล้จะถึงแล้ว โอ้อีกครึ่งทางอ่ะ
บอกเลยนะครับพูดไม่ชัดผมซัดหมดนะครับ
แมน อืม
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงแล้วครับสวัสดีครับเรามาถึงที่ บ้านหนองจานสระแก้ว แน่ เรามากับทีมงานขี้กระเติงแปร คนหลายหลาย
ครับ
แกไม่รอดแน่
อย่าไปดักกันนะครับ
ตั้งคันตึงๆเลยนะจะได้ขี่ง่าย
ซ้อนขอซ้อนตะแกรงท้ายได้ไหม
จะได้ถอนเกียร์ง่าย
ได้
แล้วก็ซ้อนตะแกรงท้ายได้ไหม
ได้
คนมาหลายแห่งครับพี่น้อง
ผมซ้อนดีกว่า
คนเข้าข้างในหลายแห่ง
ผมขอซ้อนดีกว่าเดี๋ยวจะได้ถ่ายคลิปด้วย
ได้
เออ เฮ้ยคนเยอะนะ
เยอะคน
และแต่ละบ้านเขาปักธงชาติเยอะมาก
เขามาวังหันห้องเต็มเลยคนไทย
คือมันเหมือนกับแสดงในเรื่องของ อธิปไตยของไทยนะฮะประมาณนั้นเนาะพี่ตั้ม ตกลงที่นี่ของไทยนะผมบอกแค่นี้แหละ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไทยแลนด์ไทยแลนด์
สวัสดีนี่ครับตั้มบ้านบูด้วยนี่ครับแล้วก็
คือแบบ
เบสิกเกม
ทุกคนแสดงออกแบบ
เสียรอนนี่ด้วยดูแลเมื่อคืน
เป็นไทยแห้งแบบมากันเยอะข้างในรถเต็มเลย
แก้วสิ
แต่
เดี๋ยวเราจะเอา
มันเล่นแบบเอาประชาชนมาเนาะฝั่งโน้นมันเอาประชาชนมาบังหน้า
ตัวแรงบ้านบูเรา กับ
ใช่ครับ
ฝั่งโน้นนะ
เรามาดีดำของเราลงนะ
ฝั่งไอ้ คำมวยหัวเคน
มาดามฝ้ายกำลังลงเครื่องตอนนี้มาดามฝ้ายกำลังลงเครื่องใกล้จะถึงแล้ว
กำลังแต่งโตอยู่มั่งมาดาม
สวัสดีครับ
ใช่ไหมเสียร่อนปิดโตเนี่ย
เดี๋ยวเจอมาดามฝ้าย
นี่นะเสียร่อนเบาไอ้10 ล้อมา
นี่ผ่านเลย
ห้าม
คนเยอะมากนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับคุณรถเต็มเลยคุณไม่หอดข้าวสวัสดีครับ
ถ่ายรูปได้ครับพี่
รถเยอะมากข้างใน
จะซ้อนยังไง
มีหอดรถไฟฟ้า
ไม่มีคนขับรถยนต์เลยพี่ตั้มของผมอ่ะทำไงดีวะของพี่มีใครขับมาได้บ้าง
เหรอ มันก็ โอ้โหไม่มีใครขับได้เลย
เวรละ
เบิ้งแสดงออกถึงความเป็นไทยมากนะ แสดงไม่รถ
สวัสดีครับสวัสดีครับสู้ๆครับ
เออ บักน้อย อ้าวเดี๋ยวเตรียมรถลงกันเดี๋ยวจะขี่เข้าไปเพราะว่าเอารถมาอย่างมาเดียว มันรถยนต์มันเข้าไปบ่ได้เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
รถยนต์เข้าไม่ได้เลยครับเกษตรฝากมา
ครับ นี่แหละเอาเดี๋ยวจอดไปแถวนี้แหละขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปเอา
แล้ว
เดี๋ยวเอารถลงไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะตอนนี้เราก็จะเอารถขี่เข้าไปข้างใน เพราะว่าย่างไปบ่ได้รถยนต์เข้าไปบ่ได้วันนี้จะเอา เป็นงานแรกที่ออกมาได้ขี่ เข้าไปข้างในกุญแจได้ล่ะ โอ้ โหเดี๋ยวจะหากุญแจไม่เห็น สตาร์ทก่อนเนี่ย สตาร์ทเลยนะ เดี๋ยวเรากุญแจ เดี๋ยวไปเอารถ
คนไทยไหมครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ้านกลับแล้วบ่
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับกลับแล้วบ่
เที่ยวเลยก็ได้
โอ้ยขี่รถเล่นมาสั่นรถติดกะติดขี่รถเล่นมานะ
เอาไป บอกยางรถยางไหล
โอ้ยน้อยน้อยแค่ยังน้อย
คนเยอะมาก แบบว่านี่แหละ ชาวไทยนะพี่ตั้มเนาะ
ใช่แต่อันเนี้ยตัวเนี้ยน่าจะเป็นมอด รู้จักมอดไหม มอดอ่ะมอดเขมรอ่ะ
อ๋อมอด
ไม่เห็นด้วงไม้ไผ่ไหม ตัวที่มันกินอ่ะคล้ายๆปวกอ่ะ มอดเขาเรียกมอด
เอายังเนี่ย
ว่าเดี๋ยว ครับ
เอาไปไหน ครับเนี่ย ผมอยู่บ้านนางให้ อ๋อไม่ใช่รถขี่เหรอวะเนี่ย
ผมมาเอาข้างหน้า เอาข้างหน้า
สวัสดีครับ มอไซค์ยังเข้าไม่ได้เลยอ่ะโอ้โห คนเยอะจังอีกไกลไหมเนี่ย โอ้โห ตายแล้วสวัสดีครับครับผม ตายหาแล้วเหลือเป็นโล
อีกยาวไกลอีกยาวไกล ช่างกอไหวไหม
โอ้โห
มีรถแต่ได้เข็น
ตาจะไหล เริ่มจะเป็นภาระแล้วตอนนี้
เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยดีครับ มาจาก จอดรถไป400 เมตรอ่ะ
อู้700
เออ700นี่ใกล้จะถึงแล้ว โอ้อีกครึ่งทางอ่ะ
ฆ่าพี่ทำไม
โอ้โห นี่เราก็จะถึงใกล้ที่ว่าตรงที่ว่ายังก็เขาอันนี้กันแล้ว
ชายแดนไง
ว่าตรงที่ว่าอันนี้ไหมเออไปช่วงกัน
ประท้วงกัน
ตรงนี้เขาจะเอา
บอกเลยนะครับ
รถขี้สาดทุกวันน่ะ
บอกเลยนะครับพูดไม่ชัดผมซัดหมดนะครับ
แมน อืม
พี่ฮะ
จากที่น้องก็อาบไปน้ำกัน
ส่งไปเลย ส่งไปเลยเดี๋ยวผมไปรถมาฮับก็ได้
เป็นยังไงนะครับ
คนหลายแห้งคนหลายแห้ง แรกๆเป็นยานพาหนะเนี่ยเขามาเนี่ยเป็นยานพาหนะ ขี่ไปขี่มาเป็นภาระ แม่งปวดมือต้องเข็นเข้ามากิโลนึง รถแม่งขี่ไม่ได้รถติดจัด โอ้ คนเยอะมาก จังคักเลย
คนหลายแห้งพี่น้อง
โคตรโคตรหลาย
คนหลายแห้งครับ สุดยอดคนไทยสู้ๆครับ นี่ไอ้พวกเขมรนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนนะครับนี่มูจังไรครับดอกมันออกจากประเทศเอาออกจากโลก นี่ประเทศไทยไม่ให้ใครลุกล้ำนะครับขอบคุณครับ
เอาแล้วช่างกออยู่ไม่นิ่งแล้วเอาแล้วเอาแล้วช่างกออยู่ไม่นิ่งเราให้เด็กสตาร์ทรถแล้วครับ โอ้ คือเดี๋ยวออกมาก่อนครับ
ไม่ไหวร้อนมากเดี๋ยวสิกลับแล้วครับ รอรถยนต์ทีมพี่ฝ้ายอมโอ แล้วรถออกมาก็ยกขึ้นกลับแล้วครับบ่ไหวฮ้อนแห้ง
ก็เลยมองเป็นตัวอย่างใช่ไหม
แดดร้อนมากครับผม คนกระลาย คนหลายแห้ง เนี่ยพลังของคนไทยนะ
ใช่
ของจริง
ของจริงของจริง คนเยอะมาก แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจกสบอกดีดีมากเลย ดูแล
เสียดายที่ไม่ปล่อยให้เขมรมาดูเลย
ไม่เห็นเลย
เขมรไม่เห็น
ไม่เห็น
พลังคนไทย
86เลย
อุตส่าห์ทำมาให้เขมรดู
เขมรไม่เขมรบอก86คืออะไร